หลังจากที่ผมได้ทำรถพ่วง ATV ขึ้นมานะครับ เราจะเจอปัญหาเวลารถวิ่งนะครับ เสียงมันจะดังมากเลยนะครับ ดังจนน่ารำคาญจนแบบว่าไม่อยากจะใช้งานมาเลยนะครับ เวลาวิ่งไปรถเปล่านะครับ มันดังคึงคังคึงคังคึงคังอย่างนี้นะครับ ก็รู้สาเหตุแล้วนะครับ ว่ามันเป็นที่ตัวหัวบอลเนี่ยมันมันค่องแข้งค่องแข้งอย่างนี้นะครับ ด้วยความที่ผมใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็ไม่เคยใช้ที่ไหนมาก่อน ก็เลยไม่รู้ว่าปัญหาเนี่ยมันปกติหรือผิดปกตินะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการแก้ปัญหาลูกทุ่งโดยการที่เอายางในนะครับ มาแปะเอาไว้ แล้วก็มาใช้แต่แบบว่าเฮ้ยมันใช่เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยครับ ชีวิตมันไม่น่าจะยากขนาดนั้นนะครับ โอเค ผมก็มาพิจารณาดูนะครับ ก็จะมีตัวน็อตตัวนี้ไว้สำหรับในการน่าจะเป็นปรับแน่นอนนะครับ แต่ความโง่ซ้ำซ้อนนะครับ ก็ผมดันไปหมุนนะครับ หมุนแล้วก็ หมุนตัวน็อตนะครับ หมุนเข้าไป แล้วปรากฏว่าไอ้ตัวเนี้ยมันค้างไว้อยู่อย่างนี้ แล้วจำไม่ได้นะครับ ว่าลักษณะเดิมมันเป็นแบบไหนนะครับ พอเราหมุนน็อตเข้าไปนะครับ ปรากฏว่าใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ตัวหัวบอลตัวเนี้ยยัดเข้าไม่ได้ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะปรับอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ก็ทนใช้ไปนะครับ ก้องก้องก้องแก้งก้องแก้งนะครับ อ่าวิธีแก้ปัญหานะครับ ก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดนะครับ กดเสร็จแล้วก็ใช้ประแจนะครับ หมุนเข้าไป เท่านี้เองนะครับ หมุนเข้าไปนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ปึ๊กให้หัวน็อตเข้าล็อกอย่างนี้นะครับ ระหว่างปรับนะครับ เราก็เอามาครอบทดสอบดูนะครับ ทดสอบดูอย่างนี้ยังหลวมอยู่นะครับ แล้วก็ออกมานะครับ แล้วก็ทำวิธีแบบเดิมนะครับ กดลงไปหน่อยนึง นะครับ กดกับพื้นจะถนัดกว่านะครับ แล้วก็หมุนน็อต เข้าไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลองประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลองเทสดูอีกทีหนึ่ง ก็ยังหลวมนิดๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราหมุนเข้าอีก ลองอีกทีหนึ่งนะครับ ปึ๊ก โอเค น่าจะพอดีแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำถูกต้องนะครับ มันจะครอบได้ง่ายเลยนะครับ ถ้าทำผิดเนี่ยมันจะครอบยากนะครับ ครอบง่ายแต่เวลาล็อกนะครับ ล็อกก็จะแน่นเลย นะครับ อย่างนี้ โอเค เท่านี้ก็จะไม่มีเสียงแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีเสียงแล้วนะครับ ตัวหัวบอลนะครับ แล้วก็ตัว copper นะครับ ผมจะใช้เป็นสองนิ้วเนาะ อันนี้นะครับ สองนิ้ว แล้วตัวหัวบอลเป็นสองนิ้วนะครับ ตัวหัวบอลที่ติดมากับรถ ATV นะครับ ที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นนิ้วกว่าๆนะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นสองนิ้วไปเลยนะครับ เพราะว่าตัว copper เนี่ยสองนิ้วจะหาง่ายกว่านะครับ เผื่ออนาคตเนี่ยจะทำเป็นพ่วงแบบอื่นๆเนี่ยก็จะได้ซื้อเฉพาะแค่ copper เท่านั้นเองนะครับ ส่วนไอ้ copper ที่เป็นหนึ่งนิ้วกว่าๆเนี่ยผมดูแล้วมันหายากแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็ไหนๆก็จะทำแล้วก็เปลี่ยนเป็นสองนิ้วเลยนะครับ ขั้นตอนในการทำพ่วงและประกอบนะครับ ผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆย้อนดูได้นะครับ สวัสดีครับ